สวัสดีค่ะ วันนี้สนจะมาแชร์วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ บนเครื่องบินสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกนะคะ สนเองเป็นคนหนึ่งที่ตอนขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ไม่รู้วิธีการใช้อุปกรณ์บนเครื่องบินเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ตรงที่เก้าอี้ที่เรานั่ง แล้วก็จอทีวีข้างหน้าต้องใช้ยังไง กดปุ่มตรงไหนหรือชาร์จแบตยังไง หรือกดตรงไหนเพื่อที่จะทำให้ที่นั่งเราเอนลงไปข้างหลังได้อะไรอย่างนี้นะคะ สนทำไม่เป็นเลยต้องคอยถามคนที่นั่งข้างๆ แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำก็ไม่เป็น กดชักโครกก็ไม่เป็น พยายามหาที่กดชักโครกตั้งนานนะคะ กว่าจะหาเจอ ตอนเปิดประตูเข้าห้องน้ำนะคะ สนพยายามอยู่ตั้งนาน แล้วก็คนข้างๆที่เขายืนรอเข้าห้องน้ำด้วยกันนะคะ เขาก็เลยบอกวิธีการเปิดนะคะ ตอนนั้นรู้สึกอายมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ทำไงได้เพราะว่าเราขึ้นเป็นครั้งแรกเนาะ เราก็เรียนรู้กันไปนะคะ สนเลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่จะขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเราได้ที่นั่งแล้วนะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือการคาดเข็มขัด วิธีการก็คือเราก็สามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ หากเราต้องการลุกไปเข้าห้องน้ำ ต้องการปลดเข็มขัดออกก็ให้ดึงสลักข้างซ้ายขึ้นแบบนี้ แล้วก็ดึงฝั่งขวาออกแบบนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนตรงข้างหน้าด้านล่างนี้นะคะ หากเรารู้สึกเมื่อยขาเนื่องจากนั่งมาเป็นเวลานานนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่พักขา เราก็สามารถดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็วางขาแล้วก็สามารถพักขาได้ตามสบายเลยค่ะ ถ้าเราต้องการเอนเบาะที่นั่งเพื่อให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็ปรับเอนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลที่ใช้คู่กับทีวีที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ วิธีการเอารีโมทออกมานะคะ ให้กดตรงนี้ แล้วรีโมทก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ แล้วใช้งานปกติได้เลยค่ะ และถ้าเราจะเก็บเข้าที่เดิมนะคะ เราก็สามารถดึงให้สุด สปริงมันก็จะดึงกลับไปแบบนี้ สามารถเก็บไว้ที่เดิมได้เลยค่ะ ปุ่มต่างๆที่อยู่บนรีโมทนะคะ เราสามารถเลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หลักๆก็จะมีปุ่มปิดเปิด ปุ่มสีๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเล่นเกมในจอทีวี หากเราต้องการเล่นเกมเราก็สามารถใช้ปุ่มพวกนี้ได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปุ่มเรียกพนักงาน แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเปิดไฟเพื่ออ่านหนังสือค่ะ หรือถ้าเราอยากดูว่าปุ่มไหนเอาไว้ใช้อะไรบ้างก็สามารถดูได้บนหน้าจอแบบนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เสียบหูฟังนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี หรือว่าเอาไว้ชาร์จมือถือก็ได้ค่ะ ส่วนหน้าจอด้านล่างนี้นะคะ จะบอกชื่อไฟล์บินของเรา แล้วก็จะบอกว่าเราบินจากเมืองไหนไปที่ไหน
แล้วก็บอกเลขที่นั่งของเราด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างขวามือนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาที่เราต้องการที่จะใช้บนหน้าจอทีวีนะคะ หลังจากที่เรากดเข้ามาหน้าโฮมแล้วนะคะ ตรงส่วนนี้เขาจะขึ้นมาให้เราเลือก อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับรายการสาระความบันเทิงต่างๆ อยากดูหนังฟังเพลง ดูรายการทีวีซีรีส์ หรืออยากเล่นเกมก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาอันที่สองเป็นข้อมูลการบินของไฟล์บินของเรานะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเครื่องบินของเราบินอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ ระยะทางเท่าไหร่จากต้นทางถึงปลายทาง หรือรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเส้นทางบินของเครื่องบินลำนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ เป็นรายการสำหรับเด็กนะคะ ผู้โดยสารบางคนอาจจะมีลูกมาด้วยนะคะ ในนี้เขาก็จะมีรายการสำหรับเด็กๆนะคะ เช่นพวกเกมสำหรับเด็กๆ หนังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ให้เด็กดูนะคะ ถัดมาอันที่สี่จะเป็นในส่วนของการบริการบนเครื่องบินนะคะ ถ้าเราอยากสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มเพิ่ม เราก็สามารถกดเข้าไปดูรายการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในนี้ได้เลย แล้วก็สามารถกดสั่งที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศของสายการบินนั้นๆนะคะ เราสามารถกดปุ่มเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตรงด้านล่างขวามือนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่มการตั้งค่า แล้วก็ปุ่มเปิดปิดหน้าจอค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นหูฟังที่สายการบินจะมีไว้ให้เราใช้ดูหนังฟังเพลงนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ไว้ในถุงเก็บของข้างหน้าของทุกที่นั่งนะคะ แต่บางสายการบินเขาก็จะสอบถามก่อนว่าต้องการหูฟังไหม เขาถึงจะเอามาให้นะคะ ถ้าเรายังไม่มีเราก็สามารถขอจากเขาได้นะคะ วิธีใช้นะคะ เราก็สามารถเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะดูหนังแล้วก็ฟังเพลงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางถาดอาหารเวลาพนักงานมาเสิร์ฟ เราก็สามารถกดพับตรงนี้ลงได้เลยค่ะ หลังจากใช้เสร็จแล้วก็ให้พับเก็บไว้ที่เดิมแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นช่องแอร์แล้วก็ไฟอ่านหนังสือนะคะ เราสามารถยืนขึ้นเพื่อปรับทิศทางของช่องแอร์ได้ตามความต้องการได้เลยค่ะ มาถึงในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำกันบ้างนะคะ หลังจากเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะคะ ให้ปรับเลื่อนปุ่มนี้มาทางด้านซ้ายมือเพื่อล็อกประตูค่ะ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ให้เราปิดฝาชักโครกลงแบบนี้นะคะ บางสายการบินหลังจากที่เราปิดฝาชักโครกลงแล้ว มันก็จะเป็นการกดชักโครกเลยในตัว แต่บางสายการบินเราก็อาจจะต้องหาปุ่มกดเหมือนตัวนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นวางทิชชู่กระดาษเช็ดมือ แก้วน้ำ เราสามารถหยิบใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องไว้สำหรับทิ้งขยะค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ ทางด้านซ้ายสีแดงจะเป็นน้ำอุ่น ส่วนทางด้านขวาสีน้ำเงินจะเป็นน้ำเย็นนะคะ วิธีการใช้ก็คือให้กดปุ่มน้ำที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกดปุ่มสีขาวตรงกลางนะคะ น้ำก็จะไหลออกมาค่ะ เมื่อเสร็จธุระแล้วนะคะ เราก็ออกจากห้องน้ำกันเลย
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องสนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย